เมื่อสุริยนต์ยังสนธยา หมู่นกกาก็บินมา สู่เรา ให้มาคิดถึงท้องทุ่งนา เสียจังป่านชะนี้คงคอยหวัง เมื่อไรจะกลับบ้านนา เมื่ออยู่เมืองกรุงใจก็มุ่ง แต่อยากจะดัง ด้วยความหวัง อยากจะเป็นดา รา ลำบากลำบนก็จะทนก้มหน้า ก่อนจะจากบ้านมา เพื่อนมันว่า ให้ อาย ก่อนจากบ้านมา เพื่อนมันว่าให้ทำสวง ไปเป็นนักร้องให้เขารู้ มันเจ็บในสวงไม่ หาย ไม่เด่นไม่ดังจะไม่หันหลัง กลับไป ทุกวันคืนนอนร้องไห้ อีกเมื่อไรจะโชคดี เมื่อสุริยนต์ยัง สนธยา จะกลับบ้านนาตอนชื่อเสียงเรา มี จะอยากจะจนทั้งอดทนเต็มที่นักร้องบ้านนอกคนนี้ จะกล่อมน้องพี่และแฟน เพลง ก่อนจากบ้านมา เพื่อนมันว่าให้ทำสวง ไปเป็นนักร้องให้เขาลวงมันเจ็บในสวงไม่ หาย ไม่เด่นไม่ดังจะไม่หันหลังกลับไป ทุกวันคืนนอนร้องไห้ อีกเมื่อไรจะโชคดี เมื่อสุริยนต์ ยัง สนธยา จะกลับบ้านนาตอนชื่อเสียงเรา มี จะยากจะจนถึงอดจะทนเต็มที่นักร้องบ้านนอกคนนี้ จะกล่อมน้องพี่และแฟน เพลง
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
แม่ตัวอ้วน
ถอยห่างไปนิดอีกนิดนั่นแหละห่างอีกสักนิดอีกนิดนั่นแหละถอยห่างไปนิดอีกนิดนั่นแหละห่างอีกสักนิดอีกนิดนั่นแหละ ทำมีลูก ทำเปิดทำเปิด ทำเป็นเธอ มาแต่ เอื้อมมือยาว อายุยากเยอะแยะ น้องรู้เหมือนกันเพราะขี้เกียจมาแก่ทำซึมกระทือไม่อื้อไม่แอะเพอแผ่ทำเซเอาเสน่ห์มาแปะ ถอยห่างไปนิดอีกนิดนั่นแหละห่างอีกสักนิดอีกนิดนั่นแหละถอยห่างไปนิดอีกนิดนั่นแหละห่างอีกสักนิดอีกนิดนั่นแหละ ทำตาหวานฉ่ำจ้องมองล่วงล้ำคิดจะมันเชียวแหละ ทำมือทำไม เอาบอกไปแม่แม่ ชักชวนชมตรู ตบยุงปอแปะที่แรกก็ยังมาลังห่างแล้วแหละเพ้อแผ่มพอง มือกอดลืมแก ถอยห่างไปนิดอีกนิดนั่นแหละห่างอีกสักนิดอีกนิดนั่นแหละถอยห่างไปนิดอีกนิดนั่นแหละห่างอีกสักนิดอีกนิดนั่นแหละ นั่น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  ทำตาหวานช่ำจ้องมองล่วงล้ำคิดทำมันเชียวแหละ ทำมือทำไม เอาบอกไปแม่แม่ ชักชวนทำรู้ ตกยุคตอกแตกที่แรกก็ยังมานั่งห่างแล้วแหละพระแถบหอมก็เอามือกอดลืมแก ถอยห่างไปนิดอีกนิดนั่นแหละห่างอีกสักนิดอีกนิดนั่นแหละถอยห่างไปนิดอีกนิดนั่นแหละห่างอีกสักนิดอีกนิดนั่นแหละ
เก่งมากๆเลยนะคะขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือค่ะเดี๋ยวน้องๆยัง <laughs> ค่ะเดี๋ยว ค่ะ น่ารักจริงๆนะคะน่ารักจริงๆเลยค่ะเดี๋ยว ในอนาคตนะคะจังหวัดแม่ฮ่องสอนของเราต้องมีนักร้องหญิงแดนเซอร์นะคะสาวสวยนะคะไปสู่เวทีในระดับประเทศแน่ๆเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยว แล้วก็อย่าเพิ่งลงนะคะ สำหรับการแสดง <laughs> ค่ะได้รางวัลนะคะอีกคนละ100 บาทนะคะ จากโรงเรียนนะคะเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนนั่นเองค่ะ คุณครูผู้ฝึกสอนนะคะนำทีมมานะคะ แค่เสียงขอบคุณก็น่ารักมากๆเลยนะคะ มองกล้องด้วยนะลูก ยิ้มสวยๆแล้วก็เข้าแถวรอนะคะเดี๋ยว <laughs> น่ารักมากนะคะเด็กน้อยสัก 3-4 ขวบนะคะ ค่ะ คนต่อมาขึ้นมาเลยลูกขึ้นมารับรางวัลเลย เก่งมากเลยค่ะโชว์รางวัลไว้นะคะ ค่ะวันนี้น้องๆนะคะก็สนับสนุนการแสดงมาจากโรงเรียนนะคะ5โรงเรียนด้วยกันนะคะที่มาร่วมฉลองค่ะ30 ปีกาดคำพลาซ่าในวันนี้นะคะสินค้าทุกแผนกนะคะก็ลดราคานะคะแทนคำขอบคุณนะคะที่คุณลูกค้าให้การสนับสนุนกาดคำด้วยดีตลอดมาค่ะ คุณครูด้วยนะคะ ขอคุณครูรับหรือยังคะ ค่ะของคุณครูขึ้นไปเลยลูกขึ้นไปเลยค่ะ สำหรับคุณครูผู้ฝึกสอนนะคะสอนเด็กเล็กๆเนี่ยนะคะสามารถที่จะรำแล้วก็ออกมาแสดงได้มีความกล้ามากๆ
Bitch, 나는 solo. Left, right, and flying private side by side with a pilot. Up in the sky and I'm wildin', styling on him and there's no chance. 'Cause we got bodies on bodies like the snow.